แต่ไม่รู้เรื่องพ่อ
อ่ะเรามารีวิวกันต่อ
ใช่
อ่าวันนี้จะมารีวิวไดโนเสาร์จะวิ่งไปไหนล่ะ มาแนะนำไดโนเสาร์ให้เสร็จก่อนสิ
อืมมันก็จะมีตัวเยอะมากเลย
เมื่อกี้ตัดภาพไปที่ ตัวอะไรนะตัวเนี้ย มันชื่ออะไรนะต้นต้นไม้อะ
ต้นไม้ ต้นไม้ไงอ่ะรู้
อืมมาดูแลไดโนเสาร์ใช่ไหม ที่จริงมันก็ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ก็ให้มัน
ใช่ ใช่
<laughs> มาดูแลแล้วกันนะ
เออ
เอาไปไหนอีกแล้ว เดินกลับไปกลับมาเนี่ยกล้องตาลายแล้วเนี่ย
ใช่
ไม่มารีวิวให้มันจบก่อนล่ะ กล้องตาลายหมดแล้วเนี่ย เจออะไรอีกแล้วเนี่ย
นี่ เจอเจออาหารสปาโนซอรัสแล้ว นี่ตัวนี้มันกินปลา เอาให้อาหารก่อน
ปลาตัวใหญ่ขนาดนี้มันจะกินได้อะเนี่ย
ก็ก็กินเป็นครอบครัวไงอ่ะ
อ๋อมันลุมกินครอบครัวเลยใช่ไหมไม่เอามีดมาให้มาด้วยล่ะ <laughs> จะได้ชำแหละกินได้เลย เดินกลับไปกลับมาเนี่ย
ก็หาไดโนเสาร์เพิ่มไงว่า ว่าไดโนเสาร์ที่ตั้งซื้อมามันมีเยอะเท่าไหร่
เรามาดูกันนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างในกล่องมหัศจรรย์นี้
เยอะมากเลย
มันเยอะมากเลยเหรอ
ใช่ อันนี้เราก็จะมาเจอไม้
ไม่น่า ไม่น่าซื้อมาเยอะขนาดนี้เลยเนาะ
จริงเหรอ
ซื้อมาเยอะเกินไปแล้วเนี่ย
อืม ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเลยเหรอ
เนี่ยมันก็จะมีเยอะมากเลย
เอา
เยอะมาก แต่ แต่ผมไม่ได้ซื้อ แต่ผมไม่ได้ซื้อภูเขาลาวามานะ ไม่ได้ซื้อมานะเขาบอกเขาเลย ไม่ได้ซื้อมาซื้อจากที่ไหนก็ไม่รู้
หาอะไรอีกแล้วเนี่ย
หารถไงน่ะ เนี่ยรถ รถเขารถมาด้วยรถนี้รถเขียว
ยุคยุคไดโนเสาร์มีรถด้วยเหรอ
ก็ ก็เขาขับรถมาไง
ใครขับมา
รู้ไงน่ะตัวไหนตัวนี้เลย
อ๋อ ไอ้ต้นไม้ขับรถมาเหรอ
ใช่ มันมานั่งบนหัวรถเลย
ยัง โอเค งั้น จะจบยัง คลิปนี้จบยัง
จบแล้วมั้ง
ฮะ
จบแล้วมั้ง
จบหรือยังไม่จบ
ยังไม่จบอีก
ถ้าจบก็ เอายังไม่จบอยู่เหรอ
นี่ยังมีอีกเยอะเลย
โอ้จะเยอะไปไหนเนี่ย แล้วมันจะไปรวมกันได้ไหมเนี่ย พื้นที่มันเล็กนิดเดียวเอง มันจะตั้งไว้ตรงไหนอะ มันคืออะไรจรวดเหรอ
ใช่จะโหลดตรงไดโนเสาร์แต่ไดโนเสาร์ไม่ต้องลง
โอเค มันส่งไดโนเสาร์ขึ้นฟ้าใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มาลงจอดให้รถไง
อืม เอางั้นเราจบเท่านี้แล้วกัน ขอท่าจบดีๆหน่อยสิ
จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้า ถ้าคุณรู้ว่าไดโนเสาร์สองตัวนี้ มันชื่อว่าอะไร คอมคอมเมนต์บอก ใต้ด้านล่างได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย